เสร็จเรียบร้อยป้ายรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกของครูนักเรียนชั้นป สองทับสองเป็นยังไงสวยไหมให้กี่คะแนนเอ่ย วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีนะ นอกจากจะเป็นวันสุนทรภู่แล้วก็ยังเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกด้วย โรงเรียนครูเต้ยก็จะมีกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ครูและนักเรียนแต่ละชั้นก็จะช่วยกันออกแบบป้ายเพื่อเอาไปเดินขบวนกัน คอนเซปต์ของป้ายป สองทับสอง ปีนี้ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชูมือที่เขียนว่า Say No ที่หมายถึงว่าปฏิเสธยาเสพติดไม่เอายาเสพติดอะไรประมาณเนี้ยพอร่างรูปเสร็จแล้วครูก็ยังไม่ระบายสีนะ จะเอาไปให้นักเรียนดูก่อนแล้วก็อธิบายให้นักเรียนฟัง โดยจะให้เขาวาดรูประบายสียาเสพติดชนิดต่างๆ เพื่อที่จะเอาผลงานของนักเรียนมาแปะในป้ายรณรงค์แผ่นใหญ่อีกทีหนึ่ง งานนี้เด็กๆตั้งใจโชว์ฝีมืออย่างเต็มที่เพราะอยากอยู่ในป้ายรณรงค์ ส่วนตัวละครแผ่นใหญ่ที่ครูวาดไว้ก็ปล่อยให้เด็กระบายสีตามใจ ผลงานส่วนตัวของนักเรียนที่ครูตรวจให้คะแนนไปเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาตัด แต่ว่าก็ต้องขออนุญาตนักเรียนก่อนนะว่าจะตัดเอาไปแปะในแผ่นใหญ่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่นักเรียนนำเสนอผลงานของตัวเองว่าอยากให้ตัดของเขาไปแปะ และนี่ก็คือผลงานของคนที่ครูตัดเรียบร้อยแล้ว ครูก็จะเอามาจัดเรียงให้มันสมดุลกับรูปภาพมากที่สุด แล้วก็เอากาวแปะลงไปเลย แต่จะเว้นส่วนด้านบนไว้เพื่อเขียนคำว่า ยี่สิบหก มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก เป็นแผ่นป้ายรณรงค์ที่นักเรียนและคุณครูร่วมมือร่วมใจกันทำ